เราเจอฉันต้องการความร้อนไปแล้ว ทำไมจะไม่ต้องการความหนาวบ้างล่ะครับ จากผู้สร้างเดียวกันใน NEED MORE HEAT คราวนี้เป็น NEED MORE COLD บ้านแม่งหลังเดิม กูก็หน้าเดิมถนนก็เส้นเดิม เสาไฟก็อันเดิม ไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะ ไปดูกันดีกว่าว่าเรื่องราวของเราในครั้งนี้เนี่ย มันจะเป็นยังไง มันเป็นเช้าวันศุกร์ที่โรงเรียนของคุณเนี่ยกำลังจัดคอนเสิร์ตอยู่ คุณอยากไปมากๆเลยแต่มีไข้และตัวร้อน คุณพยายามโน้มน้าวแม่ที่เป็นคนที่เข้มงวดแปลกๆเนี่ย ของคุณว่าคุณเนี่ยไม่ได้ป่วยและอยากไปโรงเรียน มันมีปัญหาอยู่ว่าแม่ของคุณเนี่ยไม่ยอมให้คุณไปโรงเรียนง่ายๆ และคุณจะต้องอำทำภารกิจต่างๆ เพื่อให้อุณหภูมิของคุณเนี่ยเย็นขึ้น คุณต้องการความหนาวมากขึ้น NEED MORE COLD เอาไปอะไรดีกับองศา ก็เอาเป็นเรื่องป่ะ เออจะได้ติดลบจะได้รู้เรื่องฮะ ไม่มีเสียงอะไรหรือเกมยังไม่โหลด มันหน้าจอมันดำเลยวะเนี่ย โอ้ยยังไงเพิ่งมาแล้ว โอเค เอานี่แหละ อันนี้ยังไม่มี speedrun หรอ อ๋อนี่ไง มีคาเมล่าด้วย วัด คือผมสามารถที่จะใช้โหมดแบบเปลี่ยนหน้าตาของตัวละครได้เหรอ ถ้าได้ก็อยากลองนะ มาว่ะ มาว่ะ อยากจะรู้จริงๆ มันใส่มาขนาดนี้แสดงว่าต้องทำได้ใช่ไหม เฮ้ย ไม่มีเสียงเลยวะ อ๋อ กูปิดเสียงเหรอ จริงด้วย ฮ่า วันนี้เป็นวันที่คอนเสิร์ตจะมาที่โรงเรียนนี่อยู่นะ แม่เนี่ย แม่ฉันไปโรงเรียนแน่ๆเลยเพราะว่าฉันเนี่ยป่วยอยู่อะวันเนี้ย ฉันควรจะต้องพยายามที่จะทำให้เธอเนี่ยไปฉันไปไปฉันไปโรงเรียนให้ได้ ไหนวะ เฮ้ย อ๋อ ขยับคอได้เหรอ เดี๋ยว <laughs> ขยับคอได้ ใส่มาทำไมวะเนี่ย Hey boy what's up man today with me food อืมอืมอืมผมว่าเกมนี้แม่งโคตรเกมดีเลยวะ แต่เสียดายที่มันปากขยับไม่ได้อะโอเคฮะ อืมทำไมตัวกูเลยแข็งอย่างเลยเนี่ย แม่อืมอ๋อไปคลองเชี่ยมันเหมือนกันเลยนี่หว่า แต่ว่าแบบโอ้มันเปลี่ยนนี่นะ ห้องน้ำเรามีห้องน้ำส่วนตัว และดีไซน์ของห้องก็ต่างไปด้วย แต่ว่าส่วนที่มันใหญ่ๆมันก็ยังเหมือนเดิมอยู่ ข้างนอกก็ดูเอ่มปกติดี เดี๋ยวนะ นี่เป็นเกมก่อน เป็นเกมหลังจากที่เขาทำ NEED MORE HEAT เหรอ ทำไมมัน มันดูไม่ ไม่ดีเลยวะ ผมว่ามัน texture ฉากอะไรมันดูร้อนๆแปลกๆ หรือว่าเขารีบทำมาอาจจะเป็นแบบฉากฮาฮา April Fool ไม่ใช่ แม่ โอ้ยอยากจะไปคอนโรงโรงเรียนอ่ะ มีคอนเสิร์ตพิเศษอยู่โรงเรียนอ่ะแม่ อ่า แม่วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ดีที่สุดของลูกเลยเพราะงั้นเนี่ย ผมไม่ได้ป่วยเลยนะ ผมไปโรงเรียนได้ไหม ไม่ ลูกป่วยอยู่ มีไข้เล็กน้อยอ่ะนะ No และพิเศษกับแม่ แม่แน่ใจนะ ไม่ลองเช็คดูก่อนเหรอ สี่สิบองศาใช่ลูกป่วยอยู่พวกนั้นก็อยู่บ้านซะนะไอ้สองตัวนี้มีคนมีคนจะสลับกันนะเอาจริงไงเชี่ยเออ โอเคก็ต้องทำตัวให้หนาวมากกว่านี้ฉันรู้แล้วแหละก็ไปเปิดเอ่อแอร์ดีกว่าใช่ไหมกล้องมันบังอยู่ผมเปิดหน้าต่าง อืม ฉันจะต้องทำให้แม่ <laughs> ไอ้กูฮาเลยแบบหันคอดีวะ เปิด อ่ะอันนั้นก็ใช่เหรอไม่น่าใช่ เปิด อุ้ยหนาวจังเลยนี่ หนาวจังเลย เปิด กูว่านะคือตอนจบแม่งจะต้องแบบไปขั้วโลกเหนือแน่ๆดูจากสภาพแล้วอะแม่งก็ทำลายพระอาทิตย์เออว่ะไอ้ที่เป็นไปได้นะ ไม่น่าเดาเลยไอ้เชื่อเดี๋ยวมันความไอ้แม่ลองเช็คอีกทีดูซิ ผมรีบเดี๋ยวเดี๋ยวก็พิเศษเขาก็หยุดร้องเพลงก่อนหรอกอะไร เช็คอะไร ก็แม่เช็คอุณหภูมิผมได้ไหมอะได้โปรดนะผมว่าผมไม่น่าจะป่วยแล้วเครื่องมันน่าจะพังแล้วเมื่อกี้ ไหนเขาดูเดี๋ยวสิ สามสิบแปดองศาก็ยังป่วยอยู่อือหืองั้นก็อยู่บ้านซะนะ อ๋อพระเจ้าช่วยก็ต้องพยายามมากกว่านี้บางทีเนี่ยอาจจะต้องเปิดแอร์ อ๋อปิดไฟ แม่มันมันมันบังอ่ะไม่เห็นน่ะ ปิดไฟอันนี้คือไฟใช่ไหมเนี่ย ปิด ปิดคอมพิวเตอร์เหรอส่ง feedback ได้ปะไม่ได้เอ๊ะทำไมเกมนี้มันดูซูรัวเกมเก่าวะเนี่ย ปิดปิดปิดนะแม่นะ อย่าเปิดมันเปลืองไฟโอเคไหมเข้าใจ อืมปิดปิด อันนี้ก็ปิด โอเคฮะ กูจะก็ปิดตรงนั้นไม่โอ้โหแล้วมันทะลุเลย แม่อีกทีทำไมแม่กูตัวใหญ่จังวะนี่กูอายุเท่าไหร่เนี่ยแม่ ฮะว่าไงลูก อีกที สามสิบสี่องศาลูกก็ยังมีไข้อยู่นะจริงๆอันนี้คือปกติแล้วเว้ยแต่คือกูรู้เลยว่ากินนี่ไม่ไม่ปกติแน่นอนอ่ะคือถึงกูจะลดเหลือแค่แบบ หนึ่งองศาแม่งก็ยังกูกูยังไข้อยู่ดีอ่ะ Turn off heater ปรับ เอาจริงได้ปิดฮีเตอร์แล้วไม่ควรจะเพิ่มมากกว่านี้ ปรับ หนึ่งจุดห้าเองเหรอ ปรับ แม่อย่าให้ผมต้องทำอะไรมากกว่านี้นะแม่กูเห็นมาก่อนหน้านี้แล้วไม่ดีแน่นอนอ่ะถ้าแม่ไม่อยากแข็งตายนะให้กูไปเถอะ แม่บางทีนะผมยังเชื่อว่าไอ้เครื่องนั้นเนี่ยมันน่าจะมีปัญหาอยู่นะไม่ลองเช็คใหม่อีกทีดิอะไรยังไงอ่ะเช็คแล้วเป็นไงไอ้เอาลองก็ลองเช็คดูก่อนดิ ยี่สิบแปดองศาก็ยังมีไข้อยู่เป็นนอนได้แล้ว <laughs> เอาจริงนะอันนี้คือแปลกและแม่งหนาวเกินไปด้วยซ้ำเนี่ย แม่จะได้ไปผมจะไปจริงใช่ไหมเนี่ยฮะ จะให้ปิดพัดลมดูดิ อ๋อเปิดเปิดเปิด <laughs> กูพากผิดกี่รอบไปเนี่ย เชี่ยเปิดพัดลมนี่คือบวกหนึ่งองศาเลยเหรอ เจ้าช่วยบวกลบหนึ่ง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 บวกอะไรวะ เฮ้ยแม่ อะอะไรอีกเนี่ยมาทำอะไรอีกเนี่ยฮะแม่คิดว่าลูกไปนอนแล้วซะอีกแล้วเนี่ย ไม่อ่ะมัน มันมันมีปัญหาหรือไงฮะ ไม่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 อะเช็คเลยเช็คเลย สิบสององศาลูกต้องหยุดกวนแม่ได้แล้วนะ What เจ้าโอ้ใช่จริงด้วยซึ่งก็ต้องไปดับไฟตรงปล่องไฟก่อนฮะลูกพูดอะไรนะเอ้ยเออ ช่างมันเถอะ ปล่องไฟ อืม อุ้ยอ๋อต้องไปเอาน้ำก่อน โถ่เอ้ย ไม่แอปพูฟเลยครับ <laughs> ทำไมก็ไม่ทำให้ปากมันขยับได้เดี๋ยววะไอ้เชี่ยมันจะดีมากเลยด้วย เอ๊ะ ฮะ Take out the fire in the fire pit อ้าวเดี๋ยวนะเดี๋ยวกูต้องต้องเอาน้ำที่ไหนอะ ข้างนอกเหรอ ฮัลโหล มีน้ำไหมหรือไปข้างหลังบ้าน เฮ้ยรอบนี้ไม่มีสระว่ายน้ำแฮะ แต่มีอะไรไม่รู้อะ อ๋อมีว่ะแต่ไม่มีน้ำเลย ไอ้มันเนี่ย ตรงนี้แหละมั้ง เยี่ย เยี่ย แม่ขออีกทีดิ โอ้แม่ที่รักของผมได้โปรดแม่ช่วยใช้ โอ้เอ้ยมันขยับหัวไม่ได้ด้วยเดี๋ยว cutscene แม่ช่วยเครื่องตรวจและตรวจให้ผมอีกครั้งได้ไหมครับเพื่อจะเป็นการขอบคุณขอบคุณมากเลยแม่ที่รักผมซึ้งใจมากเลยอ่ะงั้นก็ลองตรวจเลยครับ โอ้ฮาวะหกองศาอ่าฮะ ลูกเนี่ยไปอาบน้ำมันเย็นหรือเปล่าเนี่ยฮะ โอ้พระเจ้าแม่ครับเป็นไอเดียที่ดีมากเลยอืมผมไปแล้วงั้นน่ะ อาบน้ำ ฮะ ไม่เปิดไม่ได้อะ Andres take cold shower เฮ้ยนี่กูป๋าโป้อยู่โอ้พระเจ้าช่วยบาตามเอ้ยมันมีขึ้นตรงนี้ด้วยหืมทำไมฉันถึงหล่อได้ขนาดนี้เนี่ยไอ้เชี่ยมันมีขึ้นด้วยอ่ะ หืม อย่างกับ face cam ถ้าเป็น face cam ก็ต้องไปตรงนี้ปะเออ face face ไม่ใช่ fake โอ้โหชิบหาย ดูแปลกกันเลยเปลี่ยนความหมายเลยฮะ วันนี้ผมจะมาเล่น Roblox map NEED MORE COLD กันนะครับ โอ้ย ตกใจหมด หนาวมากๆเลย โอเคแม่คอนี้ผมหนาวมากเลยผมไม่มีไข้อะไรคิดว่านะ ไหนขอดูก่อนสิ โอเคได้เลยแม่ ศูนย์องศาอ่ะฮะตอนที่แม่ยังอายุเท่าลูกอยู่เนี่ย <laughs> What the fuck อุณหภูมิปกติของแม่คือลบสองพันนะเว้ยถ้ายังไม่ใช่เนี่ยก็ไปโรงเรียนเอ้ยก็ไปนอนซะแล้วก็กินยาอุ้ยกินไอติมด้วยอ่ะ แม่เอ้ยเชี่ยเลยเนี่ยลบสองพัน บ้าตาย โอเค ผมกินอาหารมื้อเช้าแล้วแต่ว่าผมรู้สึกแบบหนาวแปลกๆแม่ลองเช็คหน่อยได้ไหม ได้เลยลูก ลบห้าองศาก็ยังโอเคอยู่อยู่ไม่หกกันแล้วนะ เอาสรุปมันจะโอเคหรือไม่โอเคเนี่ย แม่รู้ไหมผมรู้สึกว่าอยากจะยอมแพ้นะแต่ว่าผมเนี่ย อืมอะไรไอไอ make it cool I get โอเคอะ ไหน place ice in the โอ้ what อะไรนะ เอาน้ำแข็งไปใส่ตรงอะไรอะ อ๋อตรงไอ้นี่ปะ อันนี้คือน้ำแข็งเหรอไม่ใช่ เติมน้ำแช่ มาแล้วก็ไปใส่ตรงไอ้ช่องยช่องลม ปิด เชี่ยอะไรวะเนี่ย แม่ผมคิดว่านะมันน่าจะเอ่อ ไม่ต้องพูดมา ลบสิบองศาข้านี้ก็ออกไปจากห้องจะได้แล้วไอ้หนู ไม่ นี่ผมจริงจังนะเนี่ยเออฉันรู้ว่าเธอจะทำอะไรระเบิดภูเขาหินที่มันให้ส่งเขาวัดกับ explode the rock heater in the backyard แต่รอบนี้ไม่มีอะไรเลยแฮะ ไม่ได้มีอะไรพูดเลยเอ้ยนี่มันรีบทำจริงก็เนี่ยผมว่านะ แม่ซีผมไม่มีทางเลือก ผมก็ทำ อุ้ยไม่มีระเบิดด้วย ไหนจะได้อะไรไอ้หนูเอ้ยเดี๋ยวนะแต่พูดได้เหรอวะเนี่ย What เผาโอ้ยอะ นี่มันไม่ใช่จะทำให้มันร้อนขึ้นเหรอวะ หรือว่ายังไงอ๋ออันนี้เป็นเครื่องทำความร้อนวะ อ๋อ ถ้าระเบิดปุ๊บก็คือหนาวเลยแข็งเลย เชี่ย อุณหภูมิ ลบสองร้อยไปนอนได้แล้วเดี๋ยวมึงอยู่ขั้วโลกเหนือกันเหรอขั้วโลกเหนือก็ไม่ขนาดนี้มึงอยู่บนดาวอะไรอะดาวพลูโตดาวเนปจูนเหรอ ต้องดาวกว่านี้ โอเค อืมเติม <laughs> ไนโตรเจนเหลวเชี่ย ไหนกูจะขอพรกับเทพเจ้าแห่งความหนาวหรือเปล่าไม่ใช่เอาเฮ้ยเดี๋ยวกูต้องไปเอาเอาเอาอยู่ไหนอะ อ๋ออยู่ตรงไอ้นี่ ลงรถ เชี่ย เดี๋ยวแค่นี้มันจะพอเหรอวะ กูแล้วเดินแล้วเดินช้าด้วย เราเติมสารน้ำด้วยไนโตรเจนเหลวฮะ ผมไม่เข้าใจเลยทำไมแม่ต้องไม่ให้ผมไปโรงเรียนด้วยอ่ะ อืม ผมรู้แล้วเอ้ยอะฮะ อืม อืมอืมอืม กูทำอะไร กูทำอะไรอยู่ เย้ ในที่สุด วัด เดี๋ยว อะไรเนี่ย Wait a minute Don't tell me you fucking crash or something. Wait a minute โบ เดี๋ยวดิ ฆ่าตัวตายได้ไหม ฆ่าตัวตายไม่ได้ด้วย อะไรเนี่ย เย่ นึกว่าจะค้างไปอีกกูตกใจหมดเลยเมื่อกี้ แม่ ได้โปรดเช็คดูใหม่ด้วย ไม่ แม่ได้โปรด ลบสามร้อยลูก นี่มันก็จะมีค่าอยู่เลยนะ อย่ามากวนใจแม่ได้ไหมเนี่ยไปนอนได้แล้ว ว่าแต่ นายรู้แม่รู้อะไรไหมผมคิดว่าผมจะไปเอ่อร้านค้าข้างนอกเลยนะ โอ้ อ่ะมึงก็โกหกว่ามึงจะไปร้านค้าแล้วมึงก็ไปโรงเรียนเลยดิ เฮ้ย ใจเย็นแฟนทูสเตชิล เฮ้ย เฮ้ยต้องการอะไรไอ้หนูอยากจะหนาวด้วยไงใช่อ่ะแล้วมันเท่าไหร่อ่ะ ไอ้ล้านหนึ่งอ่ะเอามาได้ไหมล้านหนึ่งได้เลย <laughs> โอเคจะส่งมาแล้วกันว่าแต่เฮก โห มันอย่างใหญ่พัดทีบ้านปิวยังไงยิ่งกว่าฮัตตาริ อืม เชี่ย เชี่ยเลยวะเนี่ยไม่อยากกับแบบยกแบบกังหันลมมาไว้ที่บ้านอ่ะ แม่ผมไม่ไม่ไม่รู้สึกหนาวบ้างหรือไงเนี่ยเฮ้ย ก็บอกมาทีว่าอยากจะให้ฉันตรวจอุณหภูมิหน่อยอย่ามาพูดอะไรอ้อมค้อมสิเอาโอเคแม่ตรวจก็ตรวจอะตรวจเลย ลบหนึ่งพันลูกมีเออ เออมีไข้อะลูกอยู่บ้านนะ ไม่มีทางอะพระเจ้าช่วยมีแค่พระเจ้าคนนั้นที่ช่วยฉันได้ตอนเนี้ย อะไร <laughs> ขอพระเจ้า Almighty พระเจ้าขอพรโอ้ได้โปรดพระเจ้าได้โปรดลงมาให้พรกับลูกน้อยผู้นี้ด้วย เชื่อพระเจ้าไม่จีซัดไม่นอนอยู่ เอ่อนี่เขานอนอยู่แล้วเนี่ย พระเจ้าตื่นสิ เออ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  ใครมารบกวนการนอนของฉันกันเนี่ยโอ้ได้โปรดผมผมขอโทษผมก็มันผมเองอะ อะไรต้องการอะไร เออผมแค่อยากจะได้ขี่ป้าสักหน่อยเพื่อทำให้ที่นี่มันหนาวอ่ะเข้าใจไหมมันจะดีมากเลยนะโอเคได้เลย มึงอยู่ขั้วโลกเหนือมันก็ไม่ขนาดนี้ขั้วโลกเหนือกูเคยเห็นแม่งก็ลบห้าสิบเองป่ะมันจะไม่เกินนั้นน่ะอะไรประมาณเนี้ยลบห้าสิบหกสิบอะไรประมาณนี้นี่มึงเป็นพันแล้วนะเว้ย ดาวเนปจูน ดาวที่มันหลุดออกจากวงโคจรของจากไอ้นี่เราไปแล้วอะดาวนั่นแหละ อ่าได้ได้ได้ขอตรวจหน่อยสิ ลบสองพันโอ้ยลูกไม่มีใครแล้วดีหว่า ว่าล้อเล่นอ่ะไอ้ต้อง หนาวกว่านี้ Put back in over the sun กูว่าแล้วไงกูว่าแล้ว <laughs> แล้วไหนอะ ไหนกะละมังกูอะ อุ้ย โอเคไอ้เปรตจะโยนแล้วนะเว้ยคราวนี้มึงต้องจบเรื่องนี้สักที เร็วกว่านี้ จะต้องการ หนาวมากกว่านี้เร็วกว่านี้ มากกว่านี้ เชี่ย มันกลายเป็นเทอร์เรียไปแล้วอะไอ้เชี่ยฉากขุดนี่กูจำได้เลยตอนนั้นเออ อ๋อ โยนผ้าขนหนูไปปิดพระอาทิตย์ อุ้ยโอ้โหมืด มืดหมดเลย มืด แล้วไงต่อ เออ ผมว่าไอ้ ว่าเกมนี้ไม่จะบั๊กเยอะเกินไปแล้ว อะไรวะเนี่ย อ๋อ เมื่อกี้บอกว่าอะไรอ่ะได้โปรดพยายามออกแล้วก็ลองใหม่ดูด้วยแอนิเมชันไม่ทำงาน What โบ้เดี๋ยวที่สองกันนะเว้ย อีกแล้วเหรอ รอบที่สามแล้วนะ รอบที่สามเลยนะ กูไข้จะขึ้นแทนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย ควายอะไรนี่ โอ้ อีกแล้ว รอบที่สี่ มันให้ผมไปซื้อ ตรงนี้ผมก็ซื้อแล้ว มันก็มาตั้งตรงนี้แล้ว แต่ quest มันก็ยัง 谁皇上上上比风行山。谁上เดี๋ยวนะกูอยากจะเสียบใหม่วะไอ้เหี้ย อุ้ย What What อะไรอ่ะหยุดจ้องแม่ได้แล้วลูกไอ้ ลูกทำแม่กลัวนะ ฮะ กูกำลังจะเสียบ อุ้ย อุ้ย What the fuck ตีแม่ ฮะ อ๋อมันมีบทพูดที่ว่า แม่มันถามว่าจ้องจ้องแม่ทำไมเนี่ย <laughs> จุดล้อเลยนะไม่ได้มาตลกเลยนะ เสียงหัวเราะแม่งคนละสวนทางกันเลย Drown mom in the snow shower What What the fuck เฮียอะไรเนี่ย Oh <laughs> What Inside ending ทำอย่างนั้นทำไมอ่ะ กูไม่รู้ กูกำลังจะเสียงกวางสังสังช่างปีบุงสิงสัง เอาแล้วได้อันนี้ก็งงๆ เอาเป็นว่า คือ เกมมัน crash เกมผมไม่ crash บ่อยมากๆเลยฮะ เพราะงั้นเนี่ย ขออนุญาตเปลี่ยนโหมดเป็น reaction เลยด้วยกัน ไอ้ชิบหาย มีตั้งห้า ending ฮะเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อ Good ending มั้ง bad ending dark ending unexpected dark dark ending กับ insane เมื่อกี้เราได้ insane เหรอ นี่อะไรเนี่ย อันนี้เป็น good ending หรือเปล่า ที่เราน่าจะใกล้จบแล้วมั้งด้วยซ้ำนะ เนี่ยมันใกล้จบแล้วมันเหลือแค่นิดเดียวอ่ะ แล้วมันมาค้างตอนเนี้ย แม่มาค้างตอนเนี้ยเดินไม่ได้ งงมาจัดเลยคุยกับแม่ ลบสองหมื่นสองแสนเลยนี่หว่า โอ้ลูกไม่ได้ป่วยนี่นางั้นก็ไปโรงเรียนได้เถอะไม่คิดว่านะ <laughs> เย้ในที่สุดฟ้าละหลีทุกคนไม่แข็งตาย ไปโรงเรียน What the fuck กูเหลือจะเชื่อเลยวะ และนั่นก็เป็นโชคชะตา <laughs> Good ending มั้งนายจะไปเจอกับอานาล่าเกรนอ๋อ เป็นคอนเสิร์ตของเขา อันนี้คือ bad end เหรอหมายความว่ายังไง ทำไมมันฉากจบเหมือนกันเลยวะเนี่ย อืม อืม แล้ว แต่เรากลับไปนอนใช่ไหม เออ นี่ไง เรากลับไปคุยกับแม่อีกครั้งหนึ่ง อ่า แม่รู้อะไรไหม จริงๆอะผมอยากจะอยู่บ้านกับแม่ จริงๆเหรอลูก กูเจอฉากจบเมื่อกี้ไปกูพูดไม่ออกเลย ใช่ อ่า ลูกน้อยของแม่ เอ๊ะ แม่รู้แม่รู้อะไรไหม แม่รอเวลาอันนี้มานานแล้วที่อยากจะได้พูดนี้กับลูกอะนะ อ่ะว่าไงแม่พูดอะไรเหรอ แม่ อะ จริงๆแล้ว แม่คือพ่อของลูก What the fuck ฮะอะไรนะ ไอ้ยายา งั้นไปดูฟุตบอลกันเถอะลูก What ไม่ Bad ending และโชคชะตาของเขาก็ไม่เคยมีความสุขอีกเลย จบ แม่ไม่ต่างกันเลยอ่ะ ว้าวนั่นมันเจ๋งเป็นบ้าเลย อันนี้เป็น dark ending จะบอกว่ากูโดดลงไปข้างล่างอ่ะ เออแบบคนลืมโดนโดดลงไปข้างล่างดูเลย มันโดดลงไปได้ใช่ไหม ปอก แล้วก็โดดใช่ไหม กูว่าได้ไง เออ เอ้ยไม่ใช่วะ ฮะ คืออะไร ลบ what เชี่ยอะไรวะเนี่ย ไทย เฮ้ย ลูกทำอะไรอ่ะ นี่พ่อเองลูก <laughs> นี่พ่อเองก็ลูก ใจเย็น นี่พ่อของลูกนะเฮ้ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย ไม่อย่าทำอย่างนั้นเลยนะลูกแต่เสียงเอฟเฟกต์ไม่เข้ากันเลย นี่ไม่ใช่ลูกนะลูกไม่ใช่ตัวของลูก จะโยนลงไปหรือว่าจะเอ่อช่วย ฉันจะต้องทำ <laughs> แล้วก็โดนจับอยู่ดี <laughs> ฉากเดิมเลยเชี่ย แต่เป็น dark ending แล้วไอเอ็กเอ็กซ์เพนั่นล่ะ เหมือนเดิม ไปจบตรงที่ liquid เหมือนเดิมเลย ไนโตรเจนเหมือนเดิม นึกว่าจะโดดลงไป อ๋อแต่ว่า save อ๋อแต่ว่าช่วย ไอ้ฉันรู้ด้วยว่าลูกนั่นมันจะไม่ใช่ตัวของลูกเองไงแม่รู้นะพ่อรู้ แต่ว่ารู้อะไรไหม เอ่อพ่อไม่สามารถจะปล่อยให้เรื่องนี้มันเกิดมันปล่อยไปผ่านไปอย่างนี้ได้แล้วก็เตะกูใช่ไหมเฮ้ยหมายความว่าไงอะแม่ ฉันไม่ใช่แม่ของนายฉันคือพ่อของนาย เอ้ยหยุดล้อเล่นเลยนะเว้ย เอ๊ะลาก่อนไอ้หนู ไม่ บ้ากูว่าแล้ว Unexpected Dark Ending พระเจ้าช่วยนี่มัน โคตรจะเหลือเชื่อเลย อินแซนเราก็เจอไปแล้ว เชื่อกูเจองงๆเลยนะ เชื่อเลยวะคือมันต้องทำอะไรอ่ะ เอ่อทำไมลูกมาอยู่ที่นี่เนี่ยนี่คิดว่าลูกไปนอนซะแล้วอีกเอ้ยไม่มีปัญหาอะไรอ่ะฮะ ไม่หรอกไม่มีปัญหาอะไรหรอก ตรวจปุ๊บ ห้าสองเอ่อหยุดกวนใจได้แล้ว นี่มันไม่ไม่ไม่ดีเลยที่ทำยังไงให้มันหนาวเลยวะเนี่ยนะ โอ้ฉันรู้แล้วปล่องไฟไง เนี่ยแล้วแล้วพ่อก็ถามว่าเฮ้ยแล้วจ้องเขาทำไมเนี่ย ไปไกลเลย โอ้แล้วก็ยืนจ้องใช่ไหมเอ้ไม่ใช่วะ เอ๊ะ ใช่ไงมันก็ยืนจ้องไงเว้ยไม่ไม่ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้มั้ง นั่นมันจุ่มแล้วนั่นน่ะ อือแล้ว quest ก็เปลี่ยนเลยจากไปดับกล่องไฟอุ้ย what the ไอตอนที่ผมเล่นแม่งหน้ามันบั๊ก แล้วคุณดูอันนี้ดิ เชี่ยโคตรน่ากลัวเลย อืม ก็มีประมาณนี้เลยฮะ โอ้เชี่ยเอ้ย กูเล่นไปห้าห้ารอบบั๊กสี่รอบจบได้แค่รอบเดียวแล้วเป็นฉากจบที่แบบมันจบได้ง่ายๆอ่ะ คือ ผมไม่รู้ด้วยว่าปัญหามันเกิดจากที่ผมหรือจากที่เกมเว้ยแต่ให้เดานะน่าจะจะจะเกิดจากที่ผมเพราะว่าเน็ตผมมันดูมีปัญหามาช่วงนี้อืม ก็เลยสภาพตามนั้นเลยฮะ หรือเป็นที่เกมวะ เพราะว่ามันมีบางอันที่มันขึ้นเพราะว่ามันแจ้งเตือนเพราะว่ามันเป็นปัญหาที่เกมนะ ผมก็ไม่รู้อาจจะเป็นเพราะว่าเน็ตมันเลยทำให้เกมมีปัญหาฮะ สุดท้ายแล้วก็เลยได้จบไปแค่ฉากเดียวให้คิดซะว่าฉากจบของผมเนี่ยคือฉากจบ insane แล้วกันฮะ สุดท้ายแล้วคือกูทนไม่ไหวเพราะว่าแม่ง bug ไปสี่รอบกูก็เลยฆ่าแม่งซะเลยจะได้จบเรื่องง่ายๆฮะ อืม ก็ตามมาเลยกับเกมนี้ NEED MORE COLD เฮ้ยแต่ผมว่ามัน NEED MORE HEAT ที่มีฉากจบพอๆกันปะผมเลยไปแค่สองอันไง แล้วอยากจะให้ท่านผู้ชมไปลองดูอันอื่นด้วย แต่อันนี้เนี่ยมันมีปัญหาก็ เอ้ย what the ฮะเอ้ยเดี๋ยวบุคคลละเจ้ากันเหรอ Need more money มึงมายังไงเนี่ย เดี๋ยวนะ Need more heat กับ Need more cool เป็นคนละเจ้ากันเหรอ แล้วตอนนั้นกูไปกดเจอที่เป็นของเดียวกันได้ยังไงวะ โอ้ยคนละคนกันว่ะ เอ้า เนี่ยผมกดเจอเฉย อ๋อเขาเขาถูกใจ เขาถูกใจไว้ ไอ้เชี่ยเอ้ย อ้าว กูต้องแก้ตอนเปิดคลิปไปดิ แม่งคนละเจ้ากันฮะ ไม่ใช่ ก็ถือว่าจบไปกันสำหรับวันนี้กับเกมของ NEED MORE COLD หรือว่าหนาวกว่านี้ฮะ เป็นอีกหนึ่งเกมที่ เออ ถ้าเทียบกับเกมต้นฉบับเดี๋ยวเกมนี้มีฉากจบเยอะดีนะ เกมต้นฉบับเนี่ยมีกี่ฉากจบเองวะ Good End อันนี้เราได้ใช่ไหมกับอันนี้คือได้เป็น Good End อีกแบบหนึ่งกับ Bad End ที่เราได้ แล้วก็จะมีสามฉากจบที่เราไม่ได้ไปเห็นกับ ก็คือ Insanity Ending กับ Fatal Ending วัดแม่งกูว่าโหดพอๆกันเลยอ่ะ ก็นั่นเลยฮะสำหรับคนที่อยากลองกันดูกันใต้คลิปเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม
หรือแม่กู จริงๆแล้วคือพ่อกูกันแน่วะ ชิบหายละ